คาเนโลท้าอูซิส โดยล่าสุดนั้น ซาอูล คาเนโล่ อัลวาเรซออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่เขาอยากจะทำให้สำเร็จก็คือการไต่น้ำหนักขึ้นมาเป็นแชมป์โลกรุ่นครุยเซอร์เวท และเขาเองคาเนโลก็อยากจะเปิดศึก super fight กับทาง Oleksandr Usyk ที่เคยเป็นแชมป์โลกสี่สถาบันหลักของรุ่นครุยเซอร์เวทนี้ พอทางอูซิสทราบข่าวก็เลยออกมาโต้ตอบว่า ถ้ากล้าก็มาเลย ผมพร้อมทุกข้อเสนอ ถ้าจะชกกับคาเนโลผมต้องลดน้ำหนักอย่างน้อย สิบสอง กิโลเลยแหละ มันคงจะออกมาเป็น fight ที่ประหลาดน่าดู แต่ก่อนอื่น ผมคงต้องจัดการธุระของผมในพิกัดเฮฟวีเวทก่อน จากนั้นถ้าคาเนโลยังอยากเจอผมอยู่ เราก็ค่อยมาคุยกันอีกที เพราะว่าการชกกับคาเนโลหมายถึงเงินจำนวนมหาศาลเลย ยังไงซะ ผมก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปหรอก Oleksandr Usyk ให้สัมภาษณ์กับสื่อ สำหรับ Oleksandr Usyk นั้น ปัจจุบันเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ Super World ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี โอ โดยเขามีกำหนดการต้องขึ้นชกรีแมตช์กับแอนโทนีโจชัว อดีตแชมป์โลกสองสมัย ในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ตามเวลาในประเทศไทยนั่นเอง